เกิดอะไรขึ้น สื่อดังระบุ โรดริโก ตัดสินใจไม่เล่นให้เรอัลมาดริดอีกแล้ว โรดริโกแนวรุกทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดตกเป็นข่าวว่าต้องการยุติการค้าแข่งกับยอดทีมจากสเปนหลังเกิดปัญหาความไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมทีมบางรายและรู้สึกว่าไม่มีที่ยืนในทีมอีกต่อไป แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีปฏิเสธลงสนามในศึก เอลกลาซิโก นัดล่าสุดที่ทีมราชันชุดขาวบุกพ่ายบาร์เซโลนา สามต่อสี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสข่าวว่าเขาแสดงความต้องการย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบนาเบลในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานจากสื่อดังในสเปนอย่างมาก้าเผยว่าโรดริโกเริ่มรู้สึกแปลกแยกหลังสื่อและแฟนบอลโฟกัสไปที่การมาของคีเลียนเอ็มบัปเป้และผลงานโดดเด่นของจูดเบลลิงแฮมจนทำให้เขาถูกลดบทบาทลงอย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงแท็กติกของคาร์โลอันเชลอตติในฤดูกาลนี้เพื่อรองรับสามแนวรุกวินิซิอุสจูเนียร์เบลลิงแฮมและเอ็มบัปเป้ส่งผลให้โรดริโกต้องขยับไปเล่นริมเส้นและมีบทบาทน้อยลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เจ้าตัวรู้สึกผิดหวังและถูกเมินในเกมใหญ่หลายครั้ง ความสัมพันธ์ของเขากับวินิซิอุสเพื่อนร่วมทีมและเพื่อนร่วมชาติก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นหลังจากทั้งคู่เคยเป็นกำลังหลักของทีมในช่วงก่อนหน้านี้ ขณะที่อันเชลอตติเตรียมอำลาทีมหลังจบฤดูกาลการหาสมดุลในแนวรุกจะตกอยู่ในมือของชาบิอลอนโซว่าที่กุนซือใหม่จากไบเออร์เลเวอร์คูเซน ซึ่งคาดว่าจะเข้ารับงานอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ท่ามกลางคำถามว่าอนาคตของโรดริโกจะอยู่ในแผนการทำทีมของเฮดโค้ชคนใหม่หรือไม่ มีรายงานว่าหลังปฏิเสธลงเล่นโรดริโกเลือกที่จะเก็บตัวอยู่ที่บ้านท่ามกลางความไม่พอใจต่อสถานการณ์ของตัวเองในสโมสร นับตั้งแต่ย้ายจากซานโตสมาร่วมทีมเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเก้า โรดริโกลงสนามให้ทีมไปแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบ นัด พร้อมคว้าแชมป์ยูฟาแชมเปี้ยนลีก สอง สมัย ลาลิกา สาม สมัย และโกปาเดลเรย์ หนึ่ง สมัย หากเจ้าตัวตัดสินใจอำลาสเปนจริงคาดว่าจะเกิดศึกชิงตัวขึ้นในยุโรปโดยเฉพาะบรรดาทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูล อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จับตาดูสถานการณ์ของเขามาอย่างต่อเนื่อง